เอามาจ่ายพี่เขาด้วยเดี๋ยวลงก่อน
ท่านประจินจันทองที่ทำรัฐบาล เพราะว่าตอนนั้นท่านเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องงานวิจัย
ดับเบิลยู เอ็ม ที เอ นะที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ต้องบอก
จัง ในตำรับแพทย์ แผนไทยของเราเนี่ยสิบกว่าตำรับเนี่ย
วิชาการรองรับนะแต่เขาไม่เชื่อหรอกทำไมยาประเทศไทยเราไม่ส่งก็เราไม่ไม่วิจัย
ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับต้นน้ำนะครับ กลางน้ำเราเองก็มีพันธมิตรนะครับที่เป็นกลุ่ม
แต่ความสนใจคือเรานอนอยู่ห่างแต่เงี่ยหูฟังและสังเกต ในการ
กัญชาต้นหนึ่งเขาต้องการเอากัญชาตัวนี้ไปรักษาโรคมะเร็งให้ออกผลวิจัย กัญชาอื่นรักษามะเร็งไม่ได้
ผลิตภัณฑ์ เช่น ยาอาหารรับซื้อสารสกัดจาก เค ที ดี เอ็ม เพื่อนำมาใช้วิจัยและพัฒนา
คุณเชอรี่มาแล้วเนี่ย
พี่ก้องบอกได้นะครับตรงไหนแหว่ง
วันนี้ผมโจนะครับในนามของ World Medical Tourism Alliance นะครับอันนี้เราเป็นจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวบริษัทนะครับแล้วก็เปิดตราสัญลักษณ์ First Cannabis นะครับเป็นผู้ประกอบการกลุ่มแรกในประเทศไทย ที่ใช้กัญญากัญชาในการรักษานะครับในทางการแพทย์นะครับ ก็วันนี้มีพันธมิตรมาร่วมกว่า สี่สิบเอ่อสี่สิบ พันธมิตรนะครับทั่วประเทศนะครับทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ที่ทำในวันนี้
ครับความคาดหวังนะครับหรือเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากให้ ยาดีๆนะครับยารักษาโรคยาสมุนไพรนะครับไปสู่คนไทยนะครับให้ คนในชุมชนนะครับทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับได้มียาดีแล้วก็มีการรักษาด้วยกัญชาทางการแพทย์ครับเพื่อจะรักษาโรคให้คนไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะมีคลินิกกัญชาคุณทางการแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับทั่วประเทศนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเรารวมกับพันธมิตร สี่สิบ รายนะครับทั่วประเทศที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยเรื่องกัญชาทางการแพทย์นะครับปีหน้าเนี่ยเรา มีมีความร่วมมือที่จะทำคลินิกกัญชาทางการแพทย์เพิ่มนะครับประมาณ แปดสิบ ที่นะครับทั่วประเทศแล้วก็ปีถัดไปก็จะน่าจะมากกว่าร้อยที่ครับ อ๋อการมอบตราสัญลักษณ์ First Cannabis ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยหมายความว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความร่วมมือนะครับในการขับเคลื่อนเอานำกัญชามาใช้ทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยานะครับเรื่องของการรักษาโดยมีคุณหมอของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเป็นคุณหมอในด้านการรักษานะครับรวมถึงระบบ เรื่องของการแพทย์ระบบการบริหารคลินิกการจัดการคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับที่เราเอามาใช้นะครับแล้วก็เรื่องของการร่วมร่วมกันในการเรื่องของการทำตลาดในประเทศและต่างประเทศด้วยครับ